นี่คือนาฬิกา G-Shock ที่ได้รับการออกแบบให้ดูดุดันมากที่สุดในปี 2021 ครับ นาฬิกาตัวนี้นอกจากความดุดันแล้วหน้าปัดยังมีความทันสมัยสวยงาม โดยเฉพาะบนสกรูด้านบนตรงนี้นะครับ ยิ่งทำให้นาฬิกาตัวนี้ยิ่งดูบึกบึนมากขึ้น จากการทดลองใส่ของผมนะ ผมพบว่านาฬิกาตัวนี้ใส่แล้วมันเบาสบายแล้วก็กระชับข้อมือมากๆ ขนาดพอดีข้อมือ สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้มาพบกับนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2021 ครับ นาฬิการุ่นนี้มีรหัสรุ่นว่า GA-2200BB-1 ADR รหัสบนรุ่นเครื่องคือ 5674 สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ และจุดเด่นของนาฬิกาตัวนี้ที่ผมชอบนะ ก็คือในส่วนของสกรูด้านนอกตรงนี้ พอมีสกรูด้านนอกตรงนี้นะครับทำให้หน้าปัดโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้น สกรูส่วนนี้นะครับนอกจากความสวยงามแล้วมันยังช่วยยึดระหว่างกรอบด้านนอกส่วนนี้กับตัวเรือนด้านในส่วนนี้นะครับทำให้งานประกอบเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นงานประกอบที่ดีมาก แล้วก็แข็งแรงบึกบึนมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านในยังมีในส่วนหน้าปัดที่เป็นแนวทะแยงแบบนี้อีก จากการทดลองใส่ของผมนะ ผมไปใส่ทดลองมาตอนกลางวันครับไปดูเวลาในตอนกลางวันมา คือในความกังวลแรกของผมผมมองว่า ตัวเลขแบบ reverse LCD เนี่ยมันจะมองเห็นได้ชัดไหมหลายๆคนจะสงสัย reverse LCD คืออะไร reverse LCD นะครับคือหน้าปัดนะครับตัวเลขจะเป็นสีขาว ในส่วนพื้นหลังจะเป็นสีดำแบบนี้ เราจะเรียกว่า reverse LCD ตอนแรกผมกังวลนะว่าจะมองชัดไหม แต่พอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ผมพบว่ามันดูเวลาได้ง่าย ง่ายมากกว่ารุ่นเก่านะครับ บอกเลยว่าดูเวลาได้ง่ายมากกว่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าคือรุ่นนี้ครับ ให้เพื่อนๆดู รุ่นเก่าคือรุ่น GA 2000 นี่คือรุ่นเก่าเห็นไหม หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบธรรมดา มันจะดูเวลาได้ยากกว่านะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยพอเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูเวลาได้ง่ายมาก ที่สำคัญดูเวลาได้ง่ายทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืนนะครับเราสามารถกดปุ่มไฟตรงนี้ ต้องบอกนะครับว่า GA 2002เนี่ยมีการออกแบบปุ่มใหม่ทั้งหมดเลย ดังนั้นปุ่มนะครับถ้ากดไปมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นไง ดูง่ายไหมนี่ขนาดผมยังไม่ปิดไฟนะ มันยังดูได้ง่ายขนาดนี้เลยนะครับ และถ้าผมปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของเข็มสั้นก็มีในระบบพรายน้ำเข็มยาวก็มีพรายน้ำนะครับ และหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบหน้าไฟแบบ LED เต็มหน้าจอนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห สวยงามชัดเจนมากๆนะครับทำให้ดูเวลาได้อย่างชัดเจนในตอนกลางคืน กลับมาที่นาฬิกากันต่อครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมชอบในวงด้านข้างส่วนนี้ครับ ถ้าเราดูกันแบบใกล้ๆ เอาละเพื่อนๆ มาดูกันแบบใกล้ๆนะครับ วงด้านในส่วนนี้นะครับจะถูกออกแบบมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากจานเบรกของรถยนต์นั่นเองนะครับ ที่เขียนว่า WR 20 bar WR 20 bar ตรงนี้ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับ แต่เป็นการกันน้ำรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรครับ นอกจากกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรแล้วนะครับ รุ่นนี้ยังสามารถทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนได้ด้วยนะครับ เอาละกลับมาดูที่วงนี้ต่อ วงนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจานดิสเบรกของรถยนต์นะครับ และในส่วนด้านนอกตรงนี้ครับจะมีการเคลือบสีที่เป็นสีแบบแวววาวแบบเมทัลลิกเอาไว้ทำให้ได้อารมณ์เหมือนกับโลหะนะครับ ถ้าเราดูในหลาย ๆ มุมมองเนี่ยจะพบว่าจะมีการสะท้อนแสงนะทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นเห็นไหมครับ สวยงามมาก นี่ครับ เอาละไหนๆก็ให้ดูวงตรงนี้แล้วผมขอสาธิตการทำงานในส่วนของวงตรงนี้เพื่อได้ชมแล้วกัน เพียงแค่เรากดปุ่มซ้ายล่างหรือปุ่มโหมดนะครับ1ครั้ง วงมันก็จะหมุนไป ตัวแรกที่เราจะเจอนะครับคือ WT WT คือ World Time นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง 31 โซนเวลาครับ ST คือ Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะจับเวลาได้ในอัตราส่วน1ต่อ100วินาที TR นะครับ TR คือ Timer นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาถอยหลังได้นะครับ AL คือ Alarm นาฬิกาตัวนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง 5 ครั้ง และสามารถตั้งเตือนรายชั่วโมงได้ครับ พอพูดถึงการตั้งเตือนรายชั่วโมง มีจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนได้ชมคือจุดตรงนี้ครับ ในส่วนของขีดขาวๆตรงนี้จะมี 2 ฝั่งเพื่อนๆเห็นไหม ขีดขาวๆตรงนี้ไม่ใช่การออกแบบให้ดูสวยงามนะ แต่เป็นตัวบอกว่าเราได้ตั้งปลุกไว้หรือเปล่า หรือได้ตั้งเตือนรายชั่วโมงไว้หรือเปล่านะครับ เอาละขอทำให้ดูดีกว่า ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ 1 ครั้งหรือ adjust นะครับในโหมดของ SIG หรือการตั้งเตือนรายชั่วโมง นี่ครับเห็นไหม SIG นะครับการตั้งเตือนรายชั่วโมง พอกด 1 ครั้งก็เท่ากับว่าปิดนะครับ พอปิดแล้วขีดตรงนี้ก็จะหายไป พอกดอีก 1 ครั้งครับ ก็จะเป็นการเปิดเห็นไหม SIG แล้วก็ on คือเปิด สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะขึ้นมา สัญลักษณ์ตรงนี้แหละที่ผมชอบ คือมันทำให้รู้สึกว่านาฬิกาตัวนี้ดูทันสมัยมากๆนะครับ เรียกได้ว่ารุ่นนี้เป็นการใส่ใจในการออกแบบทุกๆ รายละเอียดของนาฬิกา G-Shock จริงๆ ตรงนี้ผมชอบเลยนะครับ เอาละกลับมาดูที่หน้าแรกกันต่อ นี่คือหน้าแรกในการดูเวลานะครับ และนอกจากนี้นาฬิการุ่นนี้นะครับยังใช้โครงสร้างแบบ Carbon Core Guard Structure อีกด้วยนะครับ Carbon Core Guard Structure คืออะไร ขออธิบายโครงสร้างภายในของนาฬิกาตัวนี้ก่อน ชั้นนอกสุดนะครับ ชั้นบนสุดจะเป็นในส่วนของตัวกรอบ ชั้นต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Carbon Core Guard Structure Carbon Core Guard Structure เนี่ยนะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเอง คุณสมบัติของคาร์บอนไฟเบอร์คือ ทนทานต่อการแตกนะครับ ทนทานต่อการผิดบิดรูปนะครับ ทนทานต่อการสึกกร่อนทำให้ตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่มีความแข็งแรงมากขึ้นแต่เบานะครับ เพราะว่าคาร์บอนเนี่ยจะแข็งแรงกว่าโลหะแต่เบากว่าโลหะนั่นเอง ชั้นต่อมานะครับจะเป็นชั้นของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ CarbonCoreGuard หุ้มตัวเครื่องเอาไว้ และชั้นต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของฝาหลังที่เป็น stainless steel ชั้นสุดท้ายครับจะเป็นฝาหลังที่ป้องกันในส่วนของฝุ่นและโคลนนั่นเองนะครับนี่คือโครงสร้างภายในของนาฬิการุ่น GA 2002 ครับและผลที่ได้จากโครงสร้างแบบใหม่คืออะไรรู้ไหมคือในส่วนของตัวเรือนครับตัวเรือนเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงกว่านาฬิการุ่นเก่า รุ่นนี้นะครับสำหรับ GA 2002 นะครับขนาดจากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ 47.1 มิลนะครับความลึกของกรอบนะครับจะอยู่ที่ 12.8 มิลน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 57 กรัมเท่านั้นเอง และผมก็เอารุ่นเก่ามาเทียบไปกับเพื่อนๆได้ชม รุ่นเก่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ เจ้า GA 2000 GA 2000 นะครับ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 48.7 มิล ให้ดูนะ 48.7 มิลนะครับ ก็เท่ากับว่านาฬิการุ่น GA 2002 นะครับ มีขนาดเล็กกว่าถึง 1.6 มิลด้วยกันนะครับ ตัวนี้เล็กกว่า 1.6 มิลนะครับ ความลึกของกรอบบ้าง ไอ้นี่เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ผมขอเทียบอย่างนี้ดีกว่า ให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับ เทียบกันแบบนี้เลย ถ้าเป็นรุ่นเก่าอย่าง GA 2000 เนี่ย จะมีความลึกของกรอบนะครับอยู่ที่ 14.1 มิล แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 12.8 มิล ต่างกันถึง 1.3 มิลเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ต่างกันเยอะมาก น้ำหนัก GA 2000 นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 64 กรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่อย่าง GA 2002 นะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่เพียงแค่ 57 กรัมเท่านั้นเอง เท่ากับว่านาฬิการุ่น GA 2002 เนี่ยเล็กกว่า 1.6 มิล บางกว่า 1.3 มิล และน้ำหนักน้อยกว่า 7 กรัมนะครับ นี่คือจุดเด่นของนาฬิการุ่นใหม่อย่าง GA 2002 ครับ คราวนี้พูดถึงโครงสร้างไปแล้วพูดถึงปุ่มบ้าง พอมีการใช้โครงสร้างแบบใหม่จะพบว่าปุ่มนี้นะครับได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย ขอเทียบกับรุ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งคืออยากให้ดูพัฒนาการที่ดีของ G-Shock นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่า โครงสร้างเนี่ยจะช่วยให้ปุ่มทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ขอย้ำนะครับ โครงสร้างทำให้ปุ่มแข็งแรงมากขึ้น แต่เป็นรุ่นใหม่ล่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างรุ่น GA 2002 ตัวนี้นะครับ จะมีการออกแบบปุ่มใหม่ทั้งหมดเลย จะไม่มีการเอาโครงสร้างมาเกี่ยวดังนั้น ปุ่มจะทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็บางขึ้นครับ ขอบก็จะบางขึ้นทำให้เราสามารถที่จะกดปุ่มได้ง่ายขึ้น ขอกดปุ่มสาธิตอีกรอบหนึ่งครับ นี่ ตอนที่กดปุ่มลงไปนะ ผมรู้สึกเลยว่ามันกดง่ายแล้วก็ปุ่มขนาดใหญ่ และให้ความรู้สึกสัมผัสที่ดีมากนะครับ นี่คือจุดเด่นใหม่ของนาฬิการุ่น GA 2002 นอกจากนี้สายครับให้ดูสาย นี่คือสายของนาฬิการุ่นนี้นะครับ เป็นสายเรซิน ตัวเรือนก็จะเป็นเรซินนะครับ กระจกก็จะเป็น mineral glass นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าและด้านหลัง สายรุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ จะมีในส่วนของสลักด้านหลังทำให้เราสามารถเปลี่ยนถอดสายเองได้ง่ายนะครับ และเมื่อดูในส่วนของรูสายดีๆเนี่ยจะพบว่ารูสายรุ่นนี้จะเป็นรูสายที่ถี่มากทำให้เราสามารถที่จะใส่ได้กับทุกๆ ข้อมือ ตรงนี้เพื่อนๆสบายใจได้นะครับ และต่อมาครับนี่สายด้านบน จากการทดลองใส่ของผมนะ ผมรู้สึกว่าข้อหยักตรงนี้มันทำให้เราใส่แล้วกระชับข้อมือมากขึ้น ตรงนี้บอกเลย ผมรู้สึกเลยว่าใส่แล้วกระชับข้อมือมากๆครับ ติดแน่นกับข้อมือดีแล้วก็ใส่สบาย ฝาหลังครับ ในส่วนของฝาหลังนี่คือในส่วนของการป้องกันด้านหลังครับ จะป้องกันในส่วนของฝุ่นด้านหลัง และให้ดูสติ๊กเกอร์ด้านหลังครับ นี่คือสินค้าของบริษัท CMG ที่ให้ดูสติ๊กเกอร์ก็เพราะว่าหลายๆคนครับ ตอนนี้มีคำถามมากๆเยอะมากว่าทำไมสินค้าของ CMG เนี่ยสติ๊กเกอร์ลอกเร็วมาก ไม่มั่นใจว่าแท้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยนาฬิกาตัวนี้เป็นของใหม่นะ แต่สติ๊กเกอร์ก็ลอกเช่นกัน บอกเลยครับว่าการดูแท้ปลอมนะครับ อย่าเอาสติ๊กเกอร์มาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ไม่เกี่ยว เพราะว่าสติ๊กเกอร์ของปลอมก็มีให้ดูความน่าเชื่อถือของร้านเป็นสำคัญครับ ตรงนี้ขอย้ำเอาไปนะ เอาละดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังจะมีเขียนว่า Case in Thailand นาฬิกาตัวนี้ประกอบในประเทศไทยนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องเนี่ยจะเป็น Japan Movement คือเครื่องทำในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ด้านหลังจะเขียนเลยว่า Carbon Core Guard Structure ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสกรูด้านหลังอีก 4 ตัวนะครับที่คอยยึดเอาไว้ คือมั่นใจดีเลยว่าการประกอบเนี่ยแน่นหนาแน่นอนนะครับ สามารถใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เอาละคราวนี้กลับมาดูด้านหน้ากันต่อ พูดถึงขนาดไปแล้วนะครับ น้ำหนักไปแล้ว ฟังก์ชันไปแล้ว คราวนี้มาดูราคากันบ้าง ปัจจุบันนะครับนาฬิกาตัวนี้นะครับ ราคาในปัจจุบันราคาเต็มอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะ จากการสืบค้นหาราคาของผมนะครับ พบว่านาฬิกาตัวนี้ราคามีตั้งแต่ 3,990 บาท จนถึง 4,990 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ แต่ช่วงนี้มันมีการจัดโปรเซลเยอะมาก เพื่อนๆลองค้นหาข้อมูลดูครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้ข้อมูลที่เป็นนาฬิกาที่ถูกกว่านี้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่านาฬิกาตัวนี้เป็นของแท้ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่ใส่บนข้อมือแล้วมันได้อารมณ์รู้สึกแบบไหนครับ นี่ครับ ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้เลย มันดูสวยงาม ดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูทันสมัย ผมเป็นคนผิวสีดำแดงนะครับ แล้วก็ขนาดข้อมือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16-17 เซน ใส่แล้วมันพอดีข้อมือมากๆเลยครับ แล้วก็เบามากด้วยนี่ครับ โอเค วันนี้นะครับขอรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบนาฬิกาที่ดูดุดันสวยงาม ผมคงจะแนะนำเป็นนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่างตัวนี้เลยคือเจ้า GA-2200BB นะครับ บอกเลยว่าแนะนำตัวนี้ และผมเชื่อว่าตัวนี้นะครับกำลังจะขาดตลาดอีกไม่นานแน่นอน เพราะการออกแบบเนี่ยสวยงามมากครับ โอเค วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ